สภาพดินปลูกอะโวคาโดที่อิสราเอล สวัสดีครับท็อปอิสราเอลแรงงานไทยในอิสราเอล คลิปนี้จะพามาชมนะครับว่าสภาพดินที่ปลูกอะโวคาโดที่อิสราเอลเป็นยังไงนะ นี่ครับอันนี้ก็คือสวนอะโวคาโดที่ผมทำงานอยู่นะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าสวนที่ผมทำงานอยู่ทางภาคเหนือของอิสราเอลนะ เมืองนาฮาริยานะครับ เนี่ยครับทางภาคเหนือของอิสราเอล เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสภาพดินที่ปลูกอะโวคาโดเป็นยังไง นี่ครับด้านหลังผมเลยนะ มีแต่ก้อนหินนะครับ นี่ครับก้อนหินเป็นแบบนี้นะ นี่ครับด้านหลังนะร่องสวนนะครับ เป็นแบบนี้ถ้าส่วนใหญ่เลยนะครับ ก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นแบบนี้เลยนะ นี่ครับสภาพดิน แต่ว่ายังปลูกอะโวคาโดได้สวยงามเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอะโวคาโดพันธุ์ กาลินนะครับ สวนนี้นะ เป็นอะโวคาโดพันธุ์กาลินครับ นี่ครับอะโวคาโดนี้นะปลูกได้สวยตามปกติเลยนะครับ ก็มีหลายคนถามเข้ามานะครับ ว่าสภาพดินแบบนี้ แล้วก็อะโวคาโดเนี่ยสามารถปลูกที่ประเทศไทยได้ไหมก็น่าจะปลูกได้ครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าสภาพอากาศนะครับ จะคล้ายๆกับประเทศไทยเลย ก็ทางทางอิสราเอลเนี่ย สภาพอากาศจะมีสามฤดูเหมือนกันนะครับ ก็คือจะมีทั้งฤดูร้อนนะครับ แล้วก็ฤดูฝนแล้วก็ฤดูหนาว ซึ่งฝนกับหนาวเนี่ยจะมาพร้อมๆกันนะครับ ใกล้เคียงกันนะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงของฤดูร้อนครับ นี่ครับ แดดสุดๆเลยนะ ก็อุณหภูมิประมาณใกล้เคียงกันเลยครับ อุณหภูมิสูงสุดที่ผมเจอเคยเจอก็คือประมาณ สามสิบแปด องศานะทางภาคเหนือของอิสราเอลนะ ก็ตอนนี้ก็อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า องศาครับ ตกบ่ายประมาณ สามสิบ สามสิบสอง องศานะ ก็น่าจะเหมาะที่ไปปลูกที่ประเทศไทยได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นพันธุ์คล้ายๆพันธุ์ มีพี่คอมเมนต์เข้ามาก็คือจะเป็นพันธุ์ศูนย์สามสี่นะ ของเวียดนามนะครับ จะคล้ายๆกันเลยนะอะโวคาโดพันธุ์กาลินนะครับ กาลินนะ นี่ครับสภาพดินก็น่าจะปลูกได้ครับใช้ปุ๋ย แต่ข้อสำคัญที่ของสวนอะโวคาโดที่อิสราเอลเนี่ยคือปุ๋ยดีครับ แล้วก็ระบบน้ำดี ระบบน้ำนะเป็นแบบสายยางน้ำหยดนะครับ แบบนี้นะ นี่ครับ สายน้ำหยดแบบนี้ครับ สองสายคู่กันนะ สองสายคู่กันแบบนี้เลยนะครับ สายยางน้ำหยดนะครับ ระบบน้ำดีครับ แล้วก็ปุ๋ยดี ปุ๋ยเป็นปุ๋ยผงสีแดงเขาเรียกว่าปุ๋ยแดงอิสราเอลอ่ะนะครับ ปุ๋ยเม็ดแดงอิสราเอลนะครับ ปุ๋ยดีแล้วก็การวิจัยดีนะครับ การวิจัยดีคือยังไง คือยกตัวอย่างเช่นนะครับ ต้นตอต้นพันธุ์ต้นเนี้ย เป็นอีกพันธุ์หนึ่ง แต่ว่ากิ่งที่เขาต้องการที่อยากจะได้พันธุ์เนี้ยนะครับ จะเป็นอีกต้นตอหนึ่งพูดง่ายๆคือเขาจะใช้ต้นตอที่มันแข็งแรงนะครับ ดูดน้ำได้ดีนะครับบำรุงพืชบำรุงใบได้ดีนะครับ แล้วก็ ต่างๆ แล้วก็อีกข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือมีพี่คนหนึ่งนะถามเข้ามาว่าสวนอะโวคาโดเนี่ยอยู่ห่างจากระดับน้ำทะเลเท่าไหร่ นะครับ ซึ่งผมเมืองที่ผมอยู่เนี่ยก็คือเมืองนาฮาริยาเนี่ยจะอยู่ห่างจาก ทะเลเนี่ยประมาณไม่ถึงสี่กิโลเมตรนะสี่กิโลเมตรนะครับสวนที่ผมทำงานอยู่สวนนี้นะเพราะว่าเวลาผมปรับ machine ขึ้นไปเนี่ยมองไปไกลๆเนี่ยยังเห็นน้ำทะเลอยู่เลยนะครับทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะอยู่ใกล้ๆกับนี่นะครับอิสราเอลนะเมืองนาฮาริยานะเข้าไปดูใน Google Map ก็ได้ครับหรือเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพตรงนี้ให้ดูนะนะครับเมืองนาฮาริยาห่างจากทะเลไม่ไกลนะประมาณสี่กิโลเมตรส่วนความสูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ยผมว่าน่าจะไม่เกินห้าสิบเมตรหรือว่าหนึ่งร้อยเมตรแน่นอนครับเพราะว่ามันไม่ไกลมากเลยนะ <laughs> มันเป็นแนวพื้นที่ราบนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับทางภาคเหนือของอิสราเอลส่วนใหญ่จะเป็นภูเขา เนินเขาเล็กๆนะครับเนินเขาก็คือเป็นเนินหินแบบนี้แหละนะครับอยู่บนเนินหินนั่นเนี่ยสวนอะโวคาโดนะครับปลูกมะพวกมะม่วงลิ้นจี่หรือว่าอะโวคาโดเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะอยู่บนทางภาคเหนือของอิสราเอลเนี่ยจะเป็นเนินเขาเนินหินเล็กๆนี่แหละนะครับจะไม่เป็นภูเขาสูงเหมือนที่บ้านเรานะครับนี่ครับร่องสวนอะโวคาโดอะโวคาโดพันกาลินวันนี้ก็เก็บอะโวคาโดพันกาลินครับ ช่วงนี้ก็นายจ้างให้เก็บอยู่ที่ประมาณวันละสามสิบบล็อกตอนนี้ก็ได้ประมาณยี่สิบสี่บล็อกแล้วครับก็อีกประมาณหกบล็อกก็จะเสร็จ นะครับแล้วก็จะไปทำภารกิจอย่างอื่นต่อช่วงนี้ยังอยู่พันกาลินอยู่เลยนะครับยังไม่แต่ว่าบางสวนตอนนี้ไปเริ่มไปเก็บพันแฮดแล้วนะ พันแฮดแล้วนะครับแล้วก็แต่ของผมเนี่ยเสร็จจากกาลินเสร็จแล้วน่าจะไปเก็บเอติเกลก่อนนะครับเอติเกลลูกใหญ่ๆนะครับแต่ว่าไม่ค่อยเป็นราคาเท่าไหร่แต่ว่าพันกาลินตอนนี้ก็ราคาจะอยู่ที่ประมาณสิบถึงสิบสองเชเกลครับ น่าจะถึงนะไอตัวลูกใหญ่ๆนะครับลูกที่เขาคัดไซส์นะแต่ว่า ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ถ้าเกิดเป็นมาตรฐานจะอยู่ประมาณสักสิบเชเกลครับสิบเชเกลก็ประมาณเก้าสิบบาทนะครับเก้าสิบกว่าบาทไทยนะครับสวนอะโวคาโด เนี่ยพาไปดูนะมีแต่หินนะครับหินใหญ่ๆเลยนะ เนี่ยครับเดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่สวนอะโวคาโดเป็นร่องแบบนี้นะ เนี่ยครับ ตรงนี้นะครับ นี่ นี่ครับ <laughs> ก้อนหินล้วนๆเลยนะครับนี่ ปลูกอะโวคาโดได้ครับสุดยอดจริงๆเลยชาวยิวนะครับก็น่าจะเป็นทางการวิจัยเขานะครับว่าเออ อ่ารากของต้นอะโวคาโดหรือว่าอะไรไงเนี่ยแบบว่ามันสามารถดูดซับดินปลูกได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่สำคัญที่อิสราเอลครับปุ๋ยดีครับถามว่าปุ๋ยสูตรไหนนี่ผมไม่รู้นะทีเนี้ยประเด็นคือว่านายจ้างเขาไม่ได้ให้ทำงานเกี่ยวกับตรงนี้นะครับ ก็จะมีอีกหนึ่งแผนกหรือว่านายจ้างเขาจะดูแลโดยส่วนตัวนะแต่ว่าลองพิมพ์ใน TikTok ดูนะครับว่าปุ๋ยแดงอิสราเอลมันก็อาจจะมีนำเข้าเข้าไปขายนะแต่ส่วนใหญ่ที่เป็นพวกสารเคมีหรือว่าปุ๋ยที่สำคัญสำคัญเนี่ย เขาจะระบุว่าใช้ในอิสราเอลเท่านั้นนะครับใช้ในอิสราเอลเท่านั้นครับผมนี่ก็มาให้พวกเราดูนะครับว่าสภาพดินที่ปลูกอะโวคาโดที่อิสราเอลเป็นยังไงยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจท็อปอิสราเอลด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ